อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 ช่วงเย็นนะครับ เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆครับ ฝนตก ที่ มัสยิดบางกอกลาดพร้าว 112 นี่ครับ น้ำเจิ่งนอง เกือบจะเข้ามัสยิด ช่วงเวลา 5 โมงกว่าๆยังไม่ได้เวลาอาซานมักริบนะครับ ดูถังขยะครับถังขยะลอยได้ครับ ฝนตกหนักมากครับวันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์เฮ้ย ใครอะ ไอ้ Adnan Hampun ทำอะไร ฟ้าร้องเห็นเปล่า ฮะน่ะกูว่าแล้ว เอามา จะลงไปทำไม ดีนะเอามาชุดเดียว ถ้าเอามา2 ชุดนะผมเล่นน้ำแล้วเนี่ย ดูถังขยะเนี่ยดูถังขยะ ลอยไปได้ยังไง ดีนะเอามาชุดเดียวถ้าเอามา2 ชุดนั้นเล่นแล้ว เอาดีว่าฝนแรง ฟ้าก็แรง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 หลังจากเมื่อคืนนะครับน้ำท่วมครับ วันนี้เราก็ต้องมาทำบิ๊กคลีนนิ่งกันหน่อยครับทำความสะอาดหน้ามัสยิดบางกอกลาดพร้าว 112 ครับ นี่ครับกำลังทำความสะอาดครับ Adnan คนเดิมครับ เมื่อคืนน้ำท่วมครับ โอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย เหงื่อหยดไป2 เม็ดครับ เหนื่อย นี่ครับ ถังขยะครับเมื่อคืนครับที่มันลอยออกไปครับปล่อยให้ไหลไป ให้ลงสู่ทะเลให้หายไปมันได้กลับมาแล้วครับถังขยะครับ กำลังให้อาหารกล้วยครับ <laughs> กำลังให้อาหารนกครับ กล้วยครับกล้วย เนี่ย กำลังโยนกล้วยให้นกนะครับ ต่อไปก็กระรอกครับ นี่ครับ ที่อยู่ของกระรอกก็จะอยู่บนต้นมะม่วงนะครับเราเลี้ยงกันแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงกันแบบธรรมชาติ เราไม่ได้ขังอยู่ในกรงนะครับ ทั้งนกทั้งกระรอก เราเลี้ยงกันแบบธรรมชาติ พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงสัตว์ไว้ในกรงบาปนะครับ ฮุกกลมอิสลามนี่คือบาปนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นนกนะครับ ถ้าอยู่ในกรงถ้าอยู่ในตู้ปลานี่บาปนะครับ เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ เหนื่อยครับเหนื่อย หลังจากทำความสะอาด แล้วเราจะมาเช็คบรรยากาศรอบมัสยิดนะครับหลังจากเมื่อคืนน้ำท่วมไปนะครับ เรียบร้อยโรงเรียนแขกครับ ก็ถึงเวลาเก็บถังขยะนะครับ เอาไปไว้ที่เก่าหลังจากที่เมื่อคืนมันได้ล่องลอยออกไป ขยะในถังที่อยู่ริมทางเด็กหญิงปางกำลังคุ้ยเขี่ยเป็นประจำหน้าบ้านผู้มีเงินที่นั่นดูเหมือนพลเมืองดี ยังไม่รู้จะได้อะไรเปลือกลำไยหรือซองบุหรี่อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา แม่บอกว่า ผ่าน มาชาอัลลอฮ์